สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็ครบรอบ1สัปดาห์เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตลาดกันอีกรอบหนึ่งนะ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่าตลาดมันจะมีความผันผวนค่อนข้างจะมากเนื่องจากมันมีข่าวแดงเยอะนะทั้งเรื่องดอกเบี้ยเรื่องซิเรื่องตัวเลข GDP นะดอกเบี้ยของหลายแบงก์เลยนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดหวือหวาพอสมควรนะก็ไม่แน่ใจว่าจะ รักษาสภาพ ของตัวเองได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันว่าตลาดในสัปดาห์หน้าพอจะทุเลาเบาบางลงได้ไหม ก็จะมีทั้งหมด4คู่นะครับมีทองคำ EUR USD นะครับ UJ แล้วก็ GA นะครับ4คู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทองคำตัวแรกก่อนนะครับเอาอัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะ แนวรับก่อนนะครับแนวรับผมใช้ Minor Swing ตัวนี้นะหาเพื่อนๆนะครับ แนวที่เขา test ไปแล้วคือโซนนี้เราไม่ใช้งานซ้ำนะปกติแนวรับที่เขา test แล้วเราจะไม่ใช้งานซ้ำเราจะมารอที่แนวรับถัดไปนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ใช้แล้วนะ1951นะครับแล้วก็ล่าสุดที่เขาเพิ่งจะลงมาเกือบจะ test แล้วคือ1940ครับแนวรับถัดลงมาจะเป็น1930 1913แล้วก็แถวแถว Fibo 88.6 ก็จะประมาณ1904แนวรับเอาไว้4แนวนี้ก็น่าจะสามารถรองรับความผันผวนตลาดได้ในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนแนวต้านก็ใช้ อันนี้ให้ใช้ minor swing แล้วผมจะไม่ใช้ major swing แล้วนะ มันจะได้มีความแม่นยำสูงขึ้นนะครับก็ใช้ minor swing ตัวนี้แหละที่เขาเกิดล่าสุดตัวนี้ครับ แนวต้านที่1ก็จะประมาณ 2,000 199.6 ก็ผมตีตัวเลขกลมๆเป็น 2,000 นะแล้วก็แนวต้านที่2จะเป็น 2015 นะครับไกลหน่อยก็จะอยู่ที่ 2032 แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ 2032 นะถึง 2015 นี่ก็เก่งแล้วนะสัปดาห์หน้าครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านคราวนี้เรามาดู การเข้าซื้อเข้าขายกับ indicator ก่อน ดู indicator ใน time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับยอดนี้ MACD ยอดนี้กับกราฟยอดนี้สภาวะตลาดเป็น convergence นะครับ จากการที่มีแท่งเทียนแดงๆยาวปืดลงมาเนี่ยนะ ดังนั้นก็ความน่าจะเป็นของมันก็คือการปรับฐานขึ้นในสวิง4ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสลงมาทำ new low ได้อีก นะดังนั้นถ้าเราจะเข้าซื้อเข้าขายเอาตรงนี้ก่อนนะครับโซนนี้มันเป็นโซน Fibo 50.0 โดยปกติแล้วเราจะไม่เปิดออเดอร์ซื้อหรือขายโซนนี้นะครับ เพราะมองว่าตลาดมันอยู่ในโซนวัดใจแล้วมันว่ามันจะไปต่อหรือมันจะย่อนะครับนั้นก็อดใจรออีกนิดนึง ถ้าเพื่อนๆที่จะรอกด sell ก็ ให้ Stochastic H4 มันไป overbought ก่อนนะครับนั้นแนวกด sell ก็มองคาดการไว้ประมาณ ตามเส้น trend line ตัวนี้ก็ได้นะ แล้วก็ดูใช้ประกอบกับ Fibo นะครับ ก็น่าจะประมาณ 1978 ประมาณนี้นะครับ 1978 ก็ Fibo 78.6 ประมาณนี้ ถ้าจะเข้า sell ก็น่าจะรอประมาณนี้ ส่วนจะ cut loss เนี่ยก็ถ้าเขาทะลุ 1982 ไปเนี่ยก็ควรจะ cut loss ได้แล้วนะอย่าปล่อยให้ลากยาวนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าซื้อก็เหมือนกันก็ไม่ควรที่จะเข้าตรง 50.0 ถ้าจะเข้าซื้อใน area ผมนะครับ ผมจะให้เขาปรับฐานตัวนี้ให้จบ แล้วก็ทุบลงมาใหม่ ตัวนี้จะได้ Classic Divergence แล้วเราค่อยหาโอกาสเข้า หาสัญญาณเข้าซื้อตรงแนวรับข้างล่างนะครับ แต่การบริหารจัดการ ออเดอร์ของ Swing Trade มันจะแตกต่างไปจาก Trend Following นะ เพราะว่าเวลาที่เขาชนแนวรับเนี่ยเขาจะปรับฐานย่อขึ้นไป พอชนแนวต้านที่เขาเพิ่งทะลุมาเขาจะมีการปรับฐานย่อลงมาอีก ตรงนั้นเน่ยเราไปอ่านตลาดอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นแค่การปรับฐานสะสมกำลังเพื่อที่จะไปต่อหรือการโดน reject อันนี้ต้องไปอ่านตลาดอีกทีหนึ่งนะสาย swing trade ก็จะใช้เทคนิคประมาณแบบนี้นะครับ ก็เข้าซื้อเข้าขายไปแล้ว indicator ใน time frame day 1 เราจะเห็นว่า stochastic มันกำลังวิ่งลง แล้วก็ลักษณะการลงมันลงช้าๆนะครับ ถ้าผมอ่านตลาดตามนี้ผมบอกว่ามันเป็นการปรับฐาน ใน swing day ขาลงเท่านั้นเองก่อนที่จะ ไปต่อ ประมาณนี้นะครับงั้นถ้าจะเข้าซื้อแบบสวยๆก็ รอให้ day 1 มัน oversold ก็ได้ หรืออย่างน้อยที่สุด ควรจะเห็น Classic Divergence ลูกนี้ก่อนใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับทองคำ คราวนี้มาดู EURUSD นะครับ EURUSD สัปดาห์ที่แล้วผมเอาแนวรับที่ แข็งแรงนะ ที่น่าสนใจนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะลงได้แรงขนาดนี้นะ แนวรับที่น่าสนใจสัปดาห์ที่แล้วเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันเป็นจุด confluence กันของ minor swing 2 minor swing ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ Fibo 88.6 แล้วก็ 78 61.8 นะ ก็จะประมาณ 1.088 อันนี้คือแนวรับที่แข็งแรงนะครับ ถ้าเขาจะ รักษาทรงขาขึ้นของตลาดได้เนี่ย เขาจะไม่สามารถที่จะทะลุประมาณตรงนี้ลงมาได้นะครับ ก็ได้จะปรับตัวขึ้นต่ออย่างนี้นะ อันนี้คือแนวรับที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ แนวรับถัดไปก็คือ low เดิม ประมาณ 1.083 เสร็จแล้วก็จะเป็น 1.077 แล้วก็ 1.071 นะครับแนวรับให้ไว้ทั้งหมดประมาณนี้แต่คิดว่าน่าจะได้ใช้ไม่หมดนะถ้าลงมาถึงสักประมาณ 1.088 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คราวนี้มาดูแนวต้านนะครับ แนวต้านผมใช้ minor swing ตัวนี้ ลากให้ แต่ถ้าสมมุติสัปดาห์หน้าโลตัวนี้มันยังไม่จบเพื่อนๆกลางตัวนี้ตามนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะยังไม่จบมันจะลงได้อีก นะก็จะกางตัวนี้ตาม จุดที่ผมเล็งไว้ก็ประมาณนี้ มันน่าจะจบประมาณโซนนี้ 1.088 แต่ว่าตอนนี้เขาโลอยู่ตรงนี้แนวต้านมันก็จะประมาณนี้แนวต้านที่เขา เอาแนวต้านใหญ่ก่อนนะครับที่เขาจะต้อง test เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ Fibo 61.8 ประมาณ 1.1 115 ประมาณนี้นะครับแนวต้านนะ แล้วก็ถัดขึ้นไปจะเป็น 1.121 1.124 นะถ้าทะลุ high เดิมที่ 1.127 ไปได้เนี่ย แนวต้านก็จะเป็น 1.1367 แล้วก็ 1.148 ประมาณนี้นะครับแต่คิดว่า 1.148 ไม่น่าจะได้ใช้งานในสัปดาห์หน้านะครับ โอเคแนวรับแนวต้านผ่านไปแล้วคราวนี้มาดู ทิศทางตลาดก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ถือขา sell เอาไว้ ยังถือต่อได้ไหม ขา sell ผมปิดไปสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าผมไม่อยากจะเสี่ยงตอนที่เขาประกาศดอกเบี้ยนะครับก็เลย อยากนอนหลับก็ปิดไปก่อน แล้วก็มาอ่านตลาดอีกทีหนึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นก็แล้วกันนะ ตลาดในสภาวะตอนนี้ indicator มันบอกแล้วว่าใน time frame 4 ชั่วโมงตัวนี้มันยังก้ำกึ่งว่าจะเป็น Classic Divergence ได้ไหมหรือจะเป็น Convergence นะครับยังไม่ชัดเจนนะนั้น สัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์อย่าเพิ่งเข้าเทรดเข้าซื้อเข้าขายตรงนี้นะครับ อ่านตลาดก่อน แล้วก็ Day 1 Day 1 อยู่ในช่วงของการปรับฐานเป็นขาลงแต่ว่า Stochastic ยังไม่ Oversold นะครับสภาวะตลาด Day 1 เป็น Convergence ลูกนี้กับลูกนี้เป็น Convergence ถ้าอ่าน Day 1 ตามนี้ถ้าเขาปรับฐานลงมาเรื่อยๆแล้วก็ Stochastic ลงมาถึง Oversold เมื่อไหร่ ก็มีโอกาสที่จะดีด แล้วก็ไต่ขึ้นไป ได้ Classic Divergence Day 1 อีกทีหนึ่งครับอันนี้คือความน่าจะเป็นตาม indicator ที่มันบอก ดังนั้นตัว EU สัปดาห์หน้ามองว่าโฟกัสที่ขา buy ครับให้เขาปรับฐาน ตัวนี้โซนนี้ให้จบ นะครับแล้วก็เข้าซื้อนะดังนั้นแนวเข้าซื้อมันก็จะอยู่โซนที่ผมอธิบายแนวรับที่น่าสนใจโซนนี้แหละ 1.088 เล็งตรงนี้เอาไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดู indicator ก็คือยอด MACD ลูกนี้ กับลูกนี้นะครับ ลากเส้นนี้ เส้นไม่ตรงเท่าไหร่ลากให้ดู ตัวนี้มันเป็น hidden divergence อันนี้มาอีกแล้วนะ ชัดเจนมาก hidden divergence มันเป็นสัญญาณบอกว่าตลาดมันใกล้จะถึงโซนที่จะต้องปรับตัวเป็นขาขึ้นตามเทรนหลัก ของเขาแล้วนะครับดังนั้นก็ คงโฟกัสที่ขา buy สำหรับ EUR USD ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ส่วนขา sell แนะนำหรือยังคำตอบก็คือน่าจะถ้าจะ sell แบบสั้นๆเนี่ย sell ได้นะครับ เพราะว่าสภาวะตลาดตรงนี้ ล่าสุดในสวิงตัวนี้มันยังมีโอกาสเป็น convergence อยู่หมายความว่าการปรับฐานขึ้นของเขารอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ผ่าน ประมาณ 1.145 นะครับ ก็น่าจะโดน ตบตลาดลงมาเป็น classic divergence ก่อนถึงจะขึ้นต่อได้ นั้นขา sell ก็ยังพอถือออเดอร์ได้ แต่ว่าให้ retailing stop loss ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าสภาวะตลาดในวันพฤหัสกับวันศุกร์ตรงเนี้ย มันเป็นสภาวะที่ไม่ปกตินะครับ เพราะว่ามันลงเร็วแล้วมันก็ขึ้นแบบตัว V shape นะก็ให้ระมัดระวังประเด็นนี้สำหรับ EUR USD ในสัปดาห์หน้านะครับ คราวนี้เรามาดู USD JPY นะครับ เทรนตลาด UJ ยังเป็นขาขึ้นนะครับใน swing day นะยังไม่เปลี่ยนเทรนนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่ถือขา sell แล้วก็ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คงปิดออเดอร์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสต่อว่าเราจะเอาอยัางไง สัปดาห์ที่แล้ว UJ ปรับฐานขึ้นนะครับ โอเคนะงั้นแนวรับผมให้ไว้แบบนี้นะครับ ขยายนิดนึงก่อน แนวรับที่เขา test ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ไม่ผ่านเนี่ยคือ Fibo 50.0 ปกติ 50.0 เนี่ย มันจะ test ไม่ผ่านในรอบที่ 1 ครับ เพราะว่ามันเป็นโซนที่ Market Maker ส่วนใหญ่จะชอบปิดกำไรแล้วตลาดมันก็จะย่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่จะย่อลึกย่อตื้นนั่นอีกเรื่องหนึงนะครับงั้น แนวรับที่ไม่ผ่านแนวที่ 1 ก็คือ 137.35 นะครับ แนวรับแนวถัดมาจะเป็น 135.54 ผมให้แนวรับไว้แนวเดียวตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับใหญ่ไม่น่าจะได้ใช้หรอกนะ แต่ถ้ามันทะลุมาได้เพื่อนๆกาง Fibo ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะ ก็จะได้อยู่ที่ 132.9 นะครับ แนวรับก็จะประมาณนี้ ส่วนแนวต้านก็ใช้ minor swing ที่เขาทำล่าสุด ตัวนี้ครับ กลางนี้ปุ๊บ อันนี้คือแนวต้านนะ ใช้สวิงที่ชัดที่สุดนะครับ สวิงที่มันตื้นๆอย่าไปใช้นะ มันจะไม่ค่อยแม่นยำนะครับ แนวต้าน เราจะเห็นว่าแนวต้านที่เขามาใช้งานไปแล้วคือ 61.8 ตัวนี้ครับ ก็ย่อแล้ว 142.08 นะครับ ย่อแต่ว่ายังรักษาทรง higher low ได้อยู่ตลาดขาขึ้นก็ยังรักษาทรงได้อยู่แต่ว่า สัปดาห์ที่แล้วก็เหมือนกัน UJ ก็เหมือนกับทุกคู่ครับค่อนข้างจะผันผวนมากลงมาได้ไกลแล้วก็ดีดปื๊บวันเดียวเนี่ยเกือบจะถึง high เดิม เพราะถ้าไม่ manage port ก็น่าจะเสียหายกันหรือไม่ก็มีกำไรอยู่ดีๆก็ติดลบเฉยเลยประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวแนวต้านยังไม่หมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปึ๊บอย่างนี้นะครับ 142.08 นะครับแล้วก็ 143.39 144.2 ก่อนที่จะถึง high เดิมแล้วก็แนวต้านถ้าทะลุ high เดิมไปได้ก็ ให้ไว้แนวเดียวนะ 147.185 ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัว indicator กับเทรนด์ของกราฟนะครับ UJ เราคุยกันว่า ก่อนหน้านี้นะเรากด sell เพื่อที่จะเก็บกำไรในช่วงของการย่อตัวใช่ไหมครับใน swing day พอก็ถึง oversold แล้วเขาก็จะ ค่อยๆไต่กลับขึ้นไปที่ high เดิมได้เหมือนเดิมอันนี้คือ UJ ที่เราคุยกันไว้นะครับ ดังนั้นถ้าเราอ่าน indicator ตามนี้ UJ ใน swing day อยู่ในช่วงของการปรับฐานเป็นขาขึ้นนี่นะครับฐานเป็นขาขึ้น ยังไม่ถึง overbought ดังนั้นขา sell ยังไม่ถึงเวลานะครับ ส่วน time frame 4 ชั่วโมง ถ้าเราดูสวิง4 ชั่วโมงเราจะเห็น ตลาดมันผันผวนในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์ถ้าโซนนี้เราจะมองว่า ทิศทางมันยังไม่ชัดเจนถ้าจะกดซื้อหรือกดขายโซนนี้ยังไม่แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆที่จะซื้ออีกทีเนี่ยผมอยากให้รอจนกว่าเขาจะ break out high ตัวนี้ไปให้ได้ก่อน ด้วยแท่งเทียน time frame 4 ชั่วโมงแดงเขียวๆนะครับ แล้วเขาก็จะลงมา retest แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับนั้น ถ้าจะซื้ออีกทีก็ ยังไม่ค่อยแนะนำโซนนี้เท่าไหร่เพราะอย่างนี้มันก็มาไกลมันมีโอกาสที่จะชน ไม่ผ่านตรงนี้ก็ได้นะก็คือชนปุ๊บ เดี๋ยววาดใหม่ มันเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะ ก็คือชนตรงนี้ปุ๊บก็ปรับฐานย่อ แล้วค่อยดันทะลุอย่างนี้นะครับดังนั้นไม่อยากให้มาเข้าซื้อตรงนี้ให้เขา test ตรงแนวต้านนี้ก่อนแล้วค่อยดูท่าทีเขาว่าเขาจะเลือกทะลุไปแล้วก็ลงมา retest แล้วก็ไปหรือ ไม่ผ่านย่อสะสมกำลังแล้วค่อยไปอย่างนี้นะครับขาซื้อก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะเข้าตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ส่วนขา sell สัปดาห์หน้ายังไม่แนะนำครับ ขา sell เราจะดูตรงไหนอันดับที่ 1 ก่อนนะครับ ขา sell อันดับที่ 1 ให้เพื่อนๆรอจนกว่า Stochastic H4 มัน overbought ก่อน ตัวนี้มันยังไม่ชะลอกำลังถ้าดูตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเขาสามารถที่จะ break out high นี้ไปได้เนี่ย เพื่อนๆควรจะเห็น Classic Divergence ตัวนี้เกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะโฟกัสที่ขา sell โดยที่ใช้แนวต้าน ที่อธิบายเมื่อกี้นะครับค่อยโฟกัสที่ขา sell ถ้ามันทะลุแล้วเขียวยาว เขียวยาวขึ้นอย่างนี้ ตัวนี้มันจะไม่ได้ Classic Divergence แล้ว สุดท้ายมันจะกลายเป็น Convergence ถ้ามันเข้าเงื่อนไขนี้ให้เพื่อนๆไปดู Day 1 นะครับ อาจจะใช้เวลารอนานหน่อยนะ ก็คือ Day 1 เนี่ย ถ้าเขาสามารถที่จะดีดทำ New High ตัวนี้ได้จริงนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็น Classic Divergence แล้วเขาก็จะร่วงหนักๆเหมือนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นขา sell ก็อยากให้รออีกนิดนึงก่อน ขา buy ก็ต้องรอเหมือนกันนะครับ ด้วยเหตุผลที่อธิบายเมื่อกี้ว่า ราคาในช่วงวันศุกร์ของเขาล่าสุดเนี่ยมันป้วนเปี้ยนอยู่ในโซน Fibo 50.0 กับ 61.8 มันยังไม่หลุดโซนนี้ดังนั้น เราควรจะรอนะ คือเขายังอยู่โซน 50.0 กับ 61.8 ตรงนี้อยู่มันแปลว่าทิศทางของเขาเนี่ย มันจะขึ้นก็ได้ มันจะลงก็ได้นะครับ ดังนั้นใจเย็นๆอีกนิดนึงนะครับสำหรับ USD JPY นะ คราวนี้มาดู GBP AUD นะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจอยู่นะ ใน Swing Day ตัวนี้เราจะเห็นว่าในวันศุกร์ตัวนี้ครับ มันเป็นแท่งเขียวๆยาว ยาวเลยนะ มีโอกาสที่จะทะลุ high เดิมได้ด้วย อันนี้คือความน่าจะเป็น สัปดาห์ที่แล้วมันมีเรื่องของดอกเบี้ย AUD ใช่ไหมครับ เขาก็ขึ้นแต่ดอกเบี้ยไป มันก็เลยทำให้เงิน AUD มันอ่อนค่า คำถามก็คือทำไมขึ้นดอกเบี้ยแล้วแทนที่ AUD มันจะแข็งค่าทำไมมันอ่อนนะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อัตราเงินเฟ้อมันสูงกว่าเป้าหมายงั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงกับตลาดภาคการผลิตกับการบริการที่จะต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ตลาดมีความเสี่ยงเพราะตลาดมีความเสี่ยง พวก risk currency ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น AUD หรือนิวซีแลนด์เนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบในเชิงลบเหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้เงิน AUD มันอ่อนค่านะ อันนี้คือ fundamental นะครับ แต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยมันก็ใช้ประกอบกันไปนะ คราวนี้มาดูเอาแนวต้านก่อนนะครับ ผมใช้ให้เพื่อนๆดู 4 ชั่วโมงพอนะ แล้วก็กาง Fibo ตัวนี้ครับหาแนวต้านปึ๊บตรงนี้นะครับ ตัวที่เขากำลัง test อยู่ตรงนี้คือ Fibo 88.6 นะครับ เริ่มชะลอกำลังนิดนึงนะ เดี๋ยวดูทีนึงนะครับ 1.933 ถ้าเพื่อนๆที่จะเข้า sell แบบ swing trade โซนนี้นะครับ SL ควรจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาทะลุ high นี้ไปต้อง cut นะครับ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่ไม่ถนัด swing trade นะเดี๋ยวแนวต้านที่ test อยู่ตรงนี้ แนวต้านถัดไปถ้าไม่นับ high เดิมจะอยู่ที่ 1.9538 แล้วก็ Fibo 61.8 นะ 1.9726 ประมาณนี้นะครับ แนวต้านผมให้ไว้ 2 แนวนะ ถ้าไกลกว่านี้ก็ Fibo 200 เลยนะครับ ก็กางดูนะ ส่วนแนวรับ เดี๋ยวอัปเดตแนวต้านแนวรับก่อน แนวรับใช้ minor swing ตัวนี้พอนะครับ ในสัปดาห์หน้าใช้งานได้นะประมาณนี้ ตอนนี้ที่เขา test ล่าสุดที่ไม่ผ่านคือ 61.8 นะ 1.883 นะครับ ส่วนแนวรับที่อยู่ถัดลงมาโซนนี้นะก็จะประมาณ 1.868 1.859 แล้วก็ low เดิมประมาณ 1.8495 ประมาณนี้นะครับ แนวรับ 3 แนวประมาณนี้ โอเค คราวนี้มาดูทิศทางของ indicator กันนะครับ เราดู Day 1 ก่อนนะครับ Day 1 จากสภาวะที่มี divergence ตรงนี้เราไม่ใช้งานแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าไปใช้ซ้ำนะ divergence ตรงนี้เขาย่อ จบในการปรับฐาน day แล้วนะครับ ดังนั้นโซนนี้เราไม่ใช้เราตัดออกไปนะ เราจะมาใช้ลูกถัดไปของ day 1 นะครับ เดี๋ยวจะหลงประเด็นกันก่อนนะ โอเค เทรนตลาด day 1 ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ยังไม่ได้เสียทรงนะครับ สภาวะตลาด day 1 กำลังปรับขึ้น แล้วก็ MACD เราต้องติดตาม MACD ตัวนี้ว่าจะเริ่มชะลอกำลัง ให้เห็นพอที่จะได้ Classic Divergence Day 1 ตัวนี้ไหมนะครับ มีโอกาสทะลุแน่นอน แต่ว่าทะลุแล้วชะลอกำลังเป็น Classic Divergence Day 1 ได้ไหม อันนั้นติดตามอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเข้า sell อยากให้รอ Classic Divergence Day 1 ตัวนี้ก่อนนะครับ ขา sell อย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็อย่าเพิ่งมาสวนตรงนี้นะ เพราะยังแท่งเขียวยาวอยู่นะครับ โอเค Day 1 Sto กำลังขึ้น มีโอกาสได้เห็น Classic Divergence นะครับ คราวนี้ไปดู 4 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมงตลาดเป็น Convergence ชัดเจนมากจากตรงนี้ถึงตรงนี้ อธิบายความหมายตามตรงนี้หมายความว่าถ้าเขาชน 88.6 แล้ว สามารถที่จะปรับฐานย่อจริงนะครับ เขาจะไปต่อได้อีกนะ ไปต่อได้อีกนะครับ ดังนั้นขา sell อย่าเพิ่งสวนนะครับ รอให้เขาย่อปรับฐานแล้วก็พอที่จะเก็บกำไรเข้าซื้อได้อีกนิดหน่อยนะ แต่เข้าซื้อจากการย่อตัวรอบนี้ต้อง manage เรื่องของ SL ให้ดีๆนะครับ ดูว่าเขาจะย่อลึกได้แค่ไหนนะ คราวนี้มาดูแนวรับถ้าเขาจะย่อลึกเพื่อที่จะตามขา buy ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเขาย่อไม่ลึกอย่าเข้านะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของปลายย่อตัวนี้ ถ้าจะเข้าซื้ออีกทีให้เขาเปิดทะลุตรงนี้ไปก็ได้ ถ้าเป็น scalping trade นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมตอนนี้ผมจะไม่เข้าซื้อแล้วแหละ ผมรอ Classic Divergence แล้วก็รอตบ sell อย่างเดียวสำหรับ GBP AUD ต่อยังไงผมก็ยังตบ sell อยู่ มันจะสวนเทรนนะ มันจะสวนเทรนนะครับ โอเค 4 ชั่วโมงเป็น Convergence ถ้าจะเข้าซื้ออีกทีเราก็ใช้แนวรับตัวนี้ครับ กลาง ให้เขาปรับฐานย่อมาก่อน มันก็จะได้แนวรับเล็กๆ โซนที่น่าสนใจอยู่ประมาณนี้ 1.922 1.915 แล้วก็ 1.909 ถ้าโดยส่วนตัวผมถ้าจะแนะนำผมอยากให้รอที่อย่างน้อย 38.2 หรือ 50.0 นะครับ ถึงจะโอเคนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเรารอที่ 50.0 หรือ 38.2 เนี่ย SL เราจะอยู่ต่ำกว่า low นี้นิดหน่อยนะ ถ้าเขาทะลุตรงนี้ลงมาได้ต้อง cut loss นะครับสำหรับจะตามเทรนโซนนี้นะ แต่ว่าเป้ากำไรเนี่ยมันก็จะอยู่ high เดิมหรือสูงกว่า high เดิมแล้วแต่เราจะอ่านตลาดกันไป อันนี้คือ GBP AUD สรุปว่า สัปดาห์หน้าในช่วงระยะสั้นโฟกัสที่ขา buy ได้ แต่ในระยะยาวอยากให้ดูขา sell ไว้เป็นเกณฑ์โดยที่เงื่อนไขคือ ให้เขาปรับฐาน H4 ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้นะ แล้วเขาก็จะดีดปึ๊บปึ๊บทำ new high ซึ่งอาจจะไม่ผ่าน high นี้ก็ได้นะ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ได้เห็น Classic Divergence แล้วค่อยพิจารณาขา sell ตอนนี้อย่าเพิ่ง sell สวนนะครับ ยังไม่เหมาะนะครับ